สวัสดีครับช่างโซดา แฟมิลี่มาแล้วครับ เอานี่ครับมื้อนี้ก็เข้ามาในป่านะครับ มาหยังครับ มาเบิ่งครับ หาเห็ดนะครับ มาเข้ามากับพ่อรถพุ่น เป็นดอกเป็นดอกอยู่ครับ นี่ พุ่น ว่านนี้ก็ได้ไปนะครับ ได้แกงหนึงนี่แหละครับแห่งว่าได้แกงนะครับ ลวกไว้ให้กินกับส้มตำนะครับ โอ้ยครับ ผลเขามากก็แห้งพอนะครับ อึน้ำกระไร นี่มนเขามากก็มีครับนี่ นี่นี่ เอาหมดนะครับผม คนก่อนคนสิรู้จักก่อนนะครับ คนก็มาเบิ่งแล้วเพิ่นว่าเพิ่นบ่เห็นหุงนะครับผู้เฒ่า นี่พุ่นพุ่น นี่ครับ พออีกแล้ว ผมเดี๋ยวเห็นนะครับ เดี๋ยวไปเห็นก็สิบ่ได้มันดอกเห็ดนี่ เออโอ้น้ำก็ไหล นี่ครับข้าวเดียวนะครับเขามาแป๊บเดียวไป นี่โอ้เกิดขึ้นมาเรื่อยๆครับ นี่ อยู่ข้างหนทางนะครับมองเอานี่ ลูกมันผมก็เอาผมบ่จง ไป ไปครับหาไปเรื่อยๆ อุ้ยสิ ย่างเหยียบกระพอง โอ้ยโอ้ย พุ่นนะ ผมโทรบอกแม่ครับการ์ตูนมาอยู่ด้วยครับ การ์ตูนแฮงบ่อยากมาย่านเจ้าของได้นอนบ้าน อยากนอนนำยาโอ้พี่ครับ นี่มันอยู่น้ำปลา นี่ ฮิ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  ได้เรื่อยๆครับได้เรื่อยๆ คันเราบูป่าเป็นก็ได้เด้อครับ มานี่ต้องมีมีดปะขอนะครับเพราะว่า หญ้าเอ๊อะหนามมันหลาย น้ำหลายเราต้องบุกน้ำฝ่าดง ไป เพราะว่าเป็นหมู่เป็นหมู่ก็มีเด้อครับ นี่พ้ออีกแล้วเห็นมัน เป็นดอกสีม่วงครับ ตอนมื้อนี้ก็ใหญ่กว่ามื้อวานนี้หลายอยู่เด้อครับ ใหญ่คันไปฮอดมื้อแลงแฮ่งสิใหญ่คัก ข้าวเดียวหนึ่งครับ มื้อวานนี้ก็ได้หางบินสองหาง พอหางใหญ่ๆเนาะครับเนาะมื้อนี้เนาะ การ์ตูนมัก ไป ย่างเดี๋ยวสิบ่ได้ คันพ้อหม้องใดหลายๆนี่โอ้ยนั่งเอาเลยครับบ่ต้องไปไส มันจะอยู่เป็นหมู่เป็นหมู่ดอกครับคันมันได้ขึ้นมาแล้วนี่ มานี่ผมก็พ้ออีกแล้ว ก้มส่องหาเลยครับบ่อนว่าย่าง ย่างย่างไปเลยบ่มีบ่เห็นเลยครับต้อง เดี๋ยวเบิ่งสายตาต้อง เบิ่งดีดีครับจั่งสิได้เด้อครับ เห็ด นำนำมักอยู่นำพุ่มหนาม พุ่มหนามนี่ ต้องมีดถางหญ้าถางเข้าไป เอาก็มีแต่ดอกใหญ่ๆดอกครับ นี่ครับอ้อเจออีกแล้ว ไปครับไปเรื่อยๆ มันบ่อยู่ดอกเดียวดอกครับมันต้องมีหมู่ เห็ดซุมนี้ต้องเกิดเป็นหมู่เด้อครับ สร้างว่าพ้อสุดใหญ่คือบ้านนี้เนาะครับเนาะ นี่ก็ หาไปเรื่อย อืมพระบุญอิหยังอยู่ทางไหนน้อ แม่นฟากน้ำพู้นล่ะครับมีบุญมีหยัง วัด วัดปานกูทองนะครับเบิ่งทรง นะครับคลิปนี้ผมไปแล้วครับฝากเบิ่งคลิปเบิ่งโฆษณาให้ผมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้นะครับนี่แหละครับที่เราได้ เข้ามาว่าหันนะครับก็ได้รถ